สวัสดีครับวันนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่ที่สวนสุขใจครับผมนี่ครับ เป็ดกับไก่เลี้ยงใส่กันครับผม เป็ดกับไก่เลี้ยงใส่กันครับนี่ครับเห็นบ่ กะ บ่ติดบ่นั่นกันครับ บ่จกบ่นั่นกันกะนี่นะครับ เลี้ยงใส่กันง่ายๆเลยครับ เลี้ยงแบบง่ายๆเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์เลยครับ เลี้ยงใส่กันเลย จริงๆเป็ดก็อยู่กับแม่แหละครับแต่ว่าผม เพิ่งเอาแม่ออกไปเสื่องไปไข่ครับ นี่ก็เอามาให้เบิ่งครับนี่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ใส่กันครับผม ง่ายๆสบายๆนี่นะครับ เลี้ยงแบบอยู่น้ำกันครับมันสิมีสองข้อครับเดี๋ยว ให้เบิ่งเลี้ยงเป็ดกับไก่ใส่กัน นี่ครับคอกหนึ่ง มันก็อยู่น้ำกันได้สบายๆครับคุณบ่ นี่ เป็ดก็เล่นน้ำเซ้ยไก่ก็ แล่นอ้อมเนี่ยครับนี่เห็นไหมครับ เลี้ยง นี่นะครับเลี้ยงกับแบบนี่แหละครับเลี้ยงง่ายๆครับ เลี้ยงแบบอยู่น้ำกันสบายๆครับเห็นไหม เป็ดกันเล่นน้ำไก่ก็ เคี่ยวกินทั้งเครื่องครับยามอยู่ยามกินก็อยู่กินน้ำกันนะครับ เป็นสอง เป็นการ ผสม การทำงานที่ลงตัวครับ ไก่สองตัวนี้ก็ แม่มันก็ออกไปไข่ครับทิมลูกไว้ผมเอาเขามาเลี้ยงน้ำเป็ดเนี่ยครับ อยู่กินน้ำกันกับเป็ดก็เป็นหมู่กันเลยเห็นบ่ อยู่กินน้ำกันกินน้ำกันกินน้ำกันเป็ดมักน้ำไก่กับบ่มักก็กินน้ำใจที่เราครับ อยู่เป็นการอยู่น้ำกันได้เสยก็สบายสบายนะ อยู่แบบสบายสบายผมก็เอาน้ำเอาเป็ดเอาเงี้ยให้กินนี่แหละครับผม ไก่สองตัวนี้ก็เป็นไก่ดีอยู่ครับไก่ดีไก่เก่งอยู่ ไก่ยิงไก่ใส่ได้อยู่สายพันธุ์กะ พ่อพันธุ์กะใส่ได้แม่พันธุ์กะใส่ได้ครับ เป็น พ่อพันธุ์หลักสายพันธุ์หลักก็ดีอยู่ครับ ไปเฮ็ดนอเฮ็ดแนวก็ซื้อว่าใส่ได้อยู่นี่ นี่นะครับเป็นการเลี้ยงที่ลงตัว เป็ดไก่ลงตัวเป็ดเทศครับเป็ดเทศเป็ดเทศนะครับ สีขาวสีเหลืองนี่ครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กันนี่นะครับผม นี่แหละเอาไม้เบิ้งครับผมนี่นะครับ นะครับการลงตัวมาก ไม่เบิ้งครับเป็นไงครับ ใส่ได้บ่ครับพอได้พอ พอเป็นจะ พัฒนาต่อยอดได้บ่ครับผมว่ามาพัฒนาต่อยอดได้ครับ สำหรับเป็ดไก่อยู่นี่อยู่ที่สวนผมนี่ พัฒนาต่อยอดพัฒนาสายพันธุ์ได้ครับพัฒนาต่อยอดพัฒนาเป็นสายพันธุ์พัฒนาไปเรื่อยๆก็ได้ พอเบิ่งแล้วมันน่าจะพัฒนาได้อยู่ นี่ นี่นะครับ กลับมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำกันนะครับ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆครับจึงผมครับ ที่สวนสุขใจตื่นเช้ามากก็มาให้อาหารเป็ดอาหารไก่ จังสิล่ะครับให้น้ำให้หยังไป นะครับเนาะ เอา คลิปนี้ก็ฝากเบิ่งสักนี้แหละครับผม เอาสักนี้แหละครับสวัสดีครับ